สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผมเกมกากานะครับวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์คนนะฮะ
มันขึ้นว่าอะไรไม่รู้ว่าลงไม่ได้สิบเก้า
ก็เซิร์ฟนี้ก็เอาคนหายแม่งหมดเลยว่าเมื่อกี้แม่งยังมีเกือบสามสิบสี่สิบคนไอ้เหี้ย
เออหายหมดเลย
เฮ้ยหินสอง
พี่หินสองครับสวัสดีครับพี่
ผมมาสัมภาษณ์ครับถ่ายรายการ
เอ้ยทำไมเข้าเติมไม่ได้ มันก็เติมไม่ได้
เฮ้ยผมมาถ่ายรายการอย่ายิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหินหนึ่ง
ผมมาถ่ายรายการ
หินหนึ่งผมอัดคลิปกันอยู่หินหนึ่งอย่าเพิ่งยิงหินหนึ่งเพื่อน
พี่มอนผมเข้าเติมไม่ได้
อย่า อย่าไม่อย่าเพิ่งยิง
อย่าเพิ่งยิงครับหินหนึ่งเพื่อนอย่าเพิ่งยิง
เอาเข้าได้แล้ว
ผมมาถ่ายรายการ
ผมมาขอสัมภาษณ์ครับพี่
ผมมาถ่ายรายการ
ผมมาขอสัมภาษณ์อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงจะตายแล้วอย่ายิง
ปืนอะไรวะ
โอ้ผมมาสัมภาษณ์กันเนี่ย
ผมมาถ่ายรายการ
อืม
โอ้พี่อย่ายิงแล้วผมยืนให้ยิงแล้วก็ได้อย่ายิงอ่ะ โอ้คนไทยน้ำใจมีไหมเนี่ย
ผมไม่มีไม่มีปืน ผมมาถ่ายรายการตอนสัมภาษณ์คน อย่ายิงดิผมไม่ยิงผมไม่มีปืนยัดแค่ อ่าพี่วิ่งไปก่อนแล้วผมจะวิ่งห่างๆพี่ที่สุด ไม่มีปืน
ถ้าเยี่ยไม่ยิงหน้ามืด ยิงแตก
โอ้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  หัวขรวย
ไอ้มันติดลิขสิทธิ์ของเกม
อย่าอย่าเปิดเปิด เฟม เฟม เฟมติดลิขสิทธิ์อย่า เห็นไหม
เอ้ยฮัลโหลพวกผมยังอยู่ในโพสต์อยู่เลย
มันดิดแล้วไม่ใช่เหรอ
มันจะลงมาใหม่
ใช่เหรอ
เออ
จำชื่อได้ไหม
พี่ครับผมมาแล้วครับ
พี่ครับผมมาถ่าย
พี่ครับจำผมได้ไหมครับ
ผมมาถ่ายรายการ
พี่ครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับผมอัด
จำผมได้ไหมครับ
ผมผมมาถ่ายรายการลง YouTube กันครับผม
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย ผมมาแล้วพี่
ผมผมมาถ่ายรายการกับอันนี้นะครับเฟรมซอ
ผมแก๊งตัวเปล่าครับผมฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
ตัวเปล่าผมมาถ่ายรายการครับ
วันนี้มาถ่ายรายการ
ผมมาถ่ายรายการจาก
ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยครับ
พี่ในอำเภอ
เกม
ผม
จำผมได้เปล่าพี่
Gamegakgak Channel ครับผม
พี่จำผมได้เปล่า
ไปติดตามได้ผมจัดคลิปลงอยู่ ไม่ได้ลงมาประมาณเกือบอาทิตย์ละ อย่ายิงอย่ายิงผม
ตามนะครับผมลูกพี่
พี่จำผมได้เปล่าพี่ในอำเภอพี่
ผมผมมาถ่ายรายการ
จำผมได้เปล่าพี่ตัวนี้จะบิงต่อยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องต้องไปยืนบนป้ายต้องไปยืนบนปูน
ผมมาถ่ายรายการผมมาถ่ายรายการ
สวัสดี
ตอน
อย่ายิง
ครับพี่
นี้ครับสถานการณ์เริ่มเดือดขึ้น
ตอนนี้สถานการณ์เริ่มเดือดมาก
เริ่มมีเสียงปะทะกันเกิดขึ้น
และบ้านตัวทีนะครับกำลังเล็ง
จังหวะนี้ได้มีการซุ่มยิงกันระหว่างโจรใต้กับโจรเหนือ
อยู่บนป้ายเลย
ตอนนี้ได้มีการปะทะกันระหว่าง
จังหวะนี้ได้มี ได้มีการปะทะกันระหว่างโจรใต้กับโจรเหนือ
แคน ใช่ครับผมมาจาก Gamegakgak Channel ครับอย่ายิงผมผมมาถ่ายรายการ
พี่บนบ้านครับว่างให้สัมภาษณ์ไหมครับพี่
ใครอยากให้สัมภาษณ์บ้างครับ
พี่บนบ้านจะทีครับว่างให้สัมภาษณ์ไหมพี่
หินสามเกิดหนึ่งตัวครับผม และตอนนี้ก็กระโดดลงมาแล้วโอ้โห
ฝากกด กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ถึงสองเกิดตัวนะครับลูกพี่
อย่าลืมกด subscribe นะครับผม Gamegakgak Channel
สับสับตะไคร้ครับผม เฮ้ยหินสองแคนลงมานะ
กดซับตะไคร้เสร็จ
หินสองสวัสดีครับ
ยิงหินสองอย่ายิงพวกผมเลย
โอ้
ผมมาถ่าย
ยิงหิน
มาหาผ่านครับผม
รายการ ผมมาถ่ายอู้
โอ้ยหน้ามืดเลย
โอ้ยโอ้ยโ
วหน้ามืดแล้ว
ผมมาถ่ายรายการ
พี่ชนะผมขอเข้าด้วยพี่
พี่อย่ายิงผมจำผมได้หรือเปล่า
พี่อย่ายิงผมเลยเดี๋ยวผมตามเข้าไป
ผมมาถ่ายรายการผมมาถ่ายรายการ
ตามตามผมมา
โอ้ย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 กบดานก่อนกบดาน เข้ามาเข้ามาคุมไหนก่อน
ไอ้เหี้ยมันตู้กูนี่หว่าไอ้สัตว์ กลัวเป็นเดทกับไอ้เหี้ย
ผมมาถ่ายรายการ
ผมมาถ่ายรายการ
โอ้
แล้วจะมากัดการให้เด็กนี้
เอากูล่อผีมาทำไมวะ
โหพี่ เอส ที จี เอ็มรอผมมาแล้ว
โอ้โหหน้าเมืองมาเป็นสิบเลย
ผมมาถ่ายรายการ
ไอ้เหี้ย
พี่จะมายิงก็มายิงพวกผมเถอะพวกผมตัวเปล่าพี่
ยิงเลยผมมาถ่ายรายการถ้ายิงคนถ่ายรายการก็เฮี้ยเกินคนแล้วแหละ
รอตอนเรียนตอนเย็นก็ได้พี่
ตัวเปล่าด้วยนะ
พี่ผมยืนให้ยิงนะพี่อยากยิงพี่ก็มายิงนะพี่นอนให้ยิงนะครับ
ผมมอบแล้วครับผมมอบตัว
อยากเข้ามายิงก็เข้ามาพี่เฮ้ยเรามานอนเรียงดิ
อุ้ยเชี่ยข้างเราเลย
อยากยิงก็
เฮ้ยอย่าอย่ายิงผมมาถ่ายรายการสวัสดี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  เรามาถ่ายรายการ
ฝากติดตาม channel ด้วยครับผม พี เอส ที จี เอ็ม ผม เอฟ ซี พี่แล้วผม
ผมมาถ่ายรายการครับฝากติดตาม
ก็
channel ครับ Gamegakgak channel
ขอเฟลก้าออกไปข้างนอกวะ ออกไปข้างนอกวะล่ะ
เอ้ยรายการผมเองครับผมมาสัมภาษณ์ครับ โอ้ครับตอนนี้ครับข้างนอกเมืองเดือดอย่างมากเลยครับผม จุดสว่างนี่เต็มเซิร์ฟกันเลยครับอือ พรีเมียมแถวสามนี่ทุกอันเลยครับผม
โอ้
และตอนนี้มี snipe นะครับ
เมกาก็มาโอ้โหดจังจริง
ว้าว Arius
โอ้
โกเฟมนอต
ฝากติดตาม channel ยูทูบด้วยครับผม Gamegak channel ครับผม
Gamegak channel ครับมา subscribe กันได้ครับผมมาถ่ายรายการ
โอ้ ยิงกันโหดจังพวกพี่
โอ้ตอนนี้เสียงปืนกันเดือดจัง
ผม เอฟ ซี พี่ได้ไหมเนี่ย
ผมผมมาถ่ายรายการนะอย่ามายิงพวกผมนะ ตอนนี้มีตัวจะวิ่งเข้าโพสครับ
โตได้แล้วครับ
ผมมาถ่ายรายการผมมาถ่ายรายการสัมภาษณ์คนดี ขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เฮ้ยมันมีตัวมาโพสว่ะ
พี่อย่าลังเลเลยจะเข้าก็เข้าพี่พวกผมไม่มีปืนหรอกพี่
อ่ะผมจะให้ยิงเลยนะอ่ะมันตัวเปล่า
พวกผมไม่มีปืนกัน
ตัวเปล่าตัวเปล่าอ่ะผมผมอยู่กลางโพสอ่ะยิงก็ยิงเลยมาผมมาสัมภาษณ์ถ้าพี่จะยิงก็แล้วแต่ครับ
แล้วออกไปข้างนอกวะ จะยิงก็ยิงพี่นะผมยืนให้ยิงพี่
อ่านะผมยืนให้ยิงเลยอ่ะผมตัวเปล่าผมมาสัมภาษณ์งานเฉย สัมภาษณ์งานด้วยนะหน้าผมอยู่หน้าโพสอ่ะยิงดิโอ้มันเอาเว้ย
ได้แล้ว ไม่ได้ลงคลิปมาพี่ อยากยิงอะยิงอยากยิงยิงเลย
อยากยิงเลยครับถ้าคุณจะยิงคน
เฮ้ยเอาคลิปลงได้นะพี่มันนะครับ
เออเอาลงเลย
เดี๋ยวเอาไปแชร์ในกลุ่มนะครับ
อย่ายิงอย่ายิงผมผมไม่ยิงอ่ะเอ้าอย่า
ต้องพบ
ไอ้เหี้ย
ยิงดิวะ
กูหน้ากระหม่ำเลยไอ้เหี้ยเอ้ยหน้ากูกระพื้นเลยสัตว์
แล้วตอนดึกต้องแบบพาหรอเอ้ยหาหาเติมลงไหม
โอ้กูสาเจอกูได้สัมภาษณ์แล้วไอ้เหี้ย
เติมนั้นมันโคตรใจดำ
หาเซิร์ฟ
เอ้ย
ไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์เอาเอา
เหี้ย เจอเจอเอ็น
เติมยี่หกวะเติมยี่หกวะเติมยี่หกวะ
ดับเบิลยูยิงดัก
ไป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 
กูเห็นคน ไปลงนะลงนะ
เท่าไหร่นะ
ยี่หก
โอเคไปไปลง กินน้ำแป๊บ
ไอ้พวกนี้มันแย่นะครับ ใครดูก็ ฝากพิจารณาด้วยครับผม
ฝากใครดูว่าฝาก subscribe ไลค์
โอ้โหป่วย
ใจเย็นใจเย็นเรามาสัมภาษณ์ครับ อ๋อสวัสดีครับผมมาสัมภาษณ์ครับผม
คนไทยมีน้ำใจป่ะวะ
สวัสดีครับผมมาสัมภาษณ์ครับ
เดี๋ยวเวลาจะเจอคนดีๆแล้วคน
จากรายการ Gamegakgak Channel
พาไปเรื่อย
พฤหัสจ้า
ถ้าเราถ้าอย่างนั้นเราเราต้องไป
เราเป็นพรีเมียม
no drop เราต้องไป no drop
ไปทำไมนะดอก
ไม่ต้องต้องเติมอย่างนี้แหละ
เรื่องนี้ได้วัดใจ
ต้องเติมอย่างนี้
โอ้เสียงปืนเงียบเหงาเหลือเกิน
สวัสดีครับ ผมมาจาก Gamegakgak Channel ครับ
ดีประดอดการนะครับ
Gamegakgak Channel ครับผม
มีใครมีอยู่ให้สัมภาษณ์ไหมครับผม
ฝาก subscribe ผมจะมาสัมภาษณ์คนดีที่หลงเหลืออยู่ในสังคม Infestation Server Thailand ครับผม
ใครอยู่ล็อกกี้นะครับผม
ตอนนี้มีใครอยู่ Rocky Ford บ้างไหมครับ
เอา
แต่จะอยู่เกียร์วิว
บาร์นะ เออแต่เสียงมันเงียบ
แต่อยู่เกียร์วิวที่หมด เชื่อผมไหม
อืมน่าจะเคลียร์วิว สวัสดีครับ
นี่กูไปถอนตู้มันดิฮะ
ก่อนนะ
เราของเราออกนะ
กล่องผมอยู่ในตู้แกวะ
ดู
ฝากบริษัทติดตามด้วยครับ
สโครปเลย
เงียบเหงาเหลือเกินเฮ้ยในโพส
สวัสดีครับ
ต้องเช็คต้องเช็ค
ผมมาจาก Gamegakgak Channel ครับมาสัมภาษณ์ครับ
ไอ้ผีข้างหลัง
มีปืนแล้วแต่โอ้ยเราตีนก่อนดิเราตีนก่อนเดี๋ยวเราหัวแหก
โอเคโอเค
เก็บปืนดิ
ไอ้มีมีหมวกกันน็อกแล้ว
<laughs> มีหมวกกันน็อกใส่นะตอนนี้เราลงมาตัวเปล่า เฮ้ยมีโน้ตด้วยฮะ ระวังกูบักโพสจ้ะ กฟกฟก
ระวังกูบาโคสแทนเนี่ยนะ
ตีไปแล้วตีไปแล้ว
เราได้หน้ากากใส่แล้ว
ซอกซอ เฮ้ยโอ้โหตกใจ
ติดตกติดนะ
อ่า
ตามผมมา เฮ้ยเห็นอะไรหรือเปล่า
ไหน
โอ้
เห็นนั้นหรือเปล่าบนหลังคาบ้านที
อู้
เฮ้ยทนายปะวะ
อู้ อู้
กอกคอมมานโด เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกอกคอมมานโดเฮ้ย
เฮ้ยแบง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 
เฮ้ย ไอ้ใครขึ้นเป็นได้ผมขึ้นไม่เป็น
ขึ้นไม่เป็น
เออกินไม่เป็นเหมือนกัน
ไอ้กอกคอมมานโดผมจองว่ะ
เฮ้ย
ขึ้นไงวะ
แบ่งได้ปะล่ะ เดี๋ยวดูเอ้ยมารินฟอร์ดขอมารินฟอร์ด
กูเป็น กูเป็นคนเห็นนะสัตว์
เฮ้ยหญิงโง่หญิงโง่ครับว่างให้สัมภาษณ์นะครับพี่
เฮ้ยกูเอาของก่อนใครมีที่ปีนบ้างฮัลโหล
ขึ้นไงวะ
เฮ้ยได้กล้องแล้วเป็นตากล้องให้
อุ้ย
หัวกระโดดไม่ติดอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย
เขา เขา
มีกระสอบทรายวะเอ้ยตะกี้
ไอ้เหี้ยเอ้ย ใช่ไหนก็สอบตายเร็วๆ
ไหนกระสอบทรายอยู่ไหน
ตะกี้วะพี่
เอ้ย
มันโดดไม่ขึ้นอ่ะ
มันมีอะไรบ้างวะ
โอ้โหของไอ้เหี้ยกู กูเห็นได้ไงวะ
เฮ้ยโดดไม่ขึ้นว่ะ
เดี๋ยวจุดเด่นแล้ว พี่ก็ของมาดองห้างเสียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยกอกคอมมานโดกูต้องจองนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวมา
เฮ้ยพยายามอยู่ใจเย็นอยู่วะ เฮ้ยได้แล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดมุม้
เออ โอ พี่บอล
ติดมุมติดมุมพี่มันไปดูตัว
พี่มอน เออพี่มอนเก็บมาเร็วๆเอาได้เกาะปะ
ใจเย็นดิ
พี่มันแบ่งด้วยพี่มันผมจะป่า
เป็นสอง
ผมต้องได้เกาะผมต้องได้เกาะคอมมานโด
ป่าดำพี่มันป่าดำ
พี่มอนผมต้องได้คอมมานโดผมเป็นคนเห็น
อะไรวะไอ้เหี้ย
ผมเป็น
ผมขอ
คนเก็บ
คนเห็น
เกาะเล็กผมขอเกาะเล็ก
ลงกระโดดลงมากระโดดลงมาเดี๋ยวหัวแตกกระโดด
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
เร็วเร็ว
ลงมา
เร็วมันมีคนหินหินโง่อ่ะ
ดิดไปดิดไปดิดไปอุ้ยจะไปลงมาลงมาใต้บ้าน
พี่มัน พี่มันดูไปก่อนพี่มันพี่มันเอาไปเก็บตู้ก่อนเดี๋ยวพวกผมไปนี่
เฮ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ตรงไหน
เนี่ยที่ที่ขึ้นเนี่ยเร็วๆดูดิ
ไหน
พี่จะพี่ก็กดดิดไปดิ
เอามันมีคนอยู่
ยิงครับอย่ายิงครับพี่พี่อย่ายิงเลย
โอ้ยนี่ไง โอ้แตกเลยมันอยู่ใต้บ้าน พี่ดิ
พี่มันแตกปะ
ขาปะ
ดิดได้แล้ว
โอ้ยสวย
โอ้ผมมาถ่ายรายการ
ดิดได้ปะ
โอ้
โอ้ยอิ่มไอ้ขาดอิ่มเลยได้เกาะคอมมานโด
ว่า กูมาถ่ายรายการแต่กูอิ่ม
ไปเซิร์ฟฟาร์มไปเซิร์ฟฟาร์ม
โอ้
ไปพี่บอล
โหเอ๊ะ
ไอ้อย่าพูดเติมแล้วอย่าพูดเติมเปล่าเลยมึง
อะไร
อย่าพูดล่าเติมเออเดี๋ยวงานเข้า
ก็ไม่เห็นได้พูดรหัสเซิร์ฟนี่
ก็รู้ๆกันอยู่แล้วค่ะเซิร์ฟฟาร์ม
เออ
ไอ้เหี้ยได้ก็ เหี้ย
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยใครมีกล้องมั่งอะผมจะเป็นตากล้องฮะ
ผมต้องได้คอมมานโดแล้ว
ไอ้ที่เห็นแม่งยืนรอต้อนรับเลยอ่ะ
เฮ้ย เออ
ยิงหมวกรุ่นเลย
ฟาร์มาได้เห็นไหม อะไรเกาะคอมมานโดอะไร
เก็บมาได้ไงวะพี่มัน
มีของเยอะไหม
ฮะ
มีของเยอะไหม
ไม่เยอะ
แล้วแล้วทนายแสดงว่าทนายทนาย
ผมขอก้อนเหล็กอ่ะ
เออ
ทนายแตก
ว้า เกาะคอมมานโดพี่พี่ยึดแล้วครับเกาะคอมมานโด
แล้ว อะไร คอมมานโดต้องของผมแล้ว
<laughs>
ว่าทิ้งซับไป
เฮ้ยเฮ้ยไปไปหาห้องบนก่อนไหมไปคุยห้องบนก่อนไหม
ไปไม่ไม่ห้องนี้ละห้องนี้ละ
เจอของเจอของ
ไปไปบอกไปบอก
ไปแล้ว อัดอยู่วะนะพี่มัน
อัดอยู่ดิ โอ้ย จะมาสัมภาษณ์เหงาๆก็ได้ของฟรีเว้ย
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งยืนรอต้อนรับเราเลยอ่ะ เกิดไหม
เออแม่งเอาฟาร์มาร์ดีนะพี่ดิสออกมา โอ้โห
แบงแบงแบง
มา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 แบ่งมาแบ่ง
ขอขอก้อนเล็กกับเจตายพอ
เอ
พี่มอน
อ ทำไม
คอมมานโดทิ้งด่วนๆ
ทำไมคนเก็บแม่งได้น้อยสุดวะอะไรวะ
แต่ผมเกาะคอมมานโดตัวเดียวผมเป็นคนเห็นนะ
<laughs> ไข่ขึ้นไข่ขึ้น
ผมเห็นผมเห็นไม่ได้ ต้องเรียกต้องเรียกคอมมานโดผมพูดผมพูดแต่เลยโอ้ยใครเฮ้ยมันมีมันมีแสงด้วยพี่ลองส่องหน่อยดิ
<laughs> ได้แต่ขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้ อะไรส่องอะไรส่อง
เมื่อกี้มันมีแสงออกมา
อะไรแสงอะไร
ทิ้งทิ้งด่วนด่วนด่วน
อ่ามามามาเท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 
พี่ทิ้งครับ
ได้กระเป๋าดำมาสอง
แล้วผมเอาก้อนเหล็กก็ได้
โอเค
เอามา
ไป
เออปิดเกาะปิดเกาะปิดเกาะเฮ้ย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 
เอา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 นี่แชมป์เอานี่เฟรมเหรอเอาเอาโทษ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 อ่าแถมแถม
พวกมันโดนยิงแน่เลยไอ้เหี้ยถอดรถอย่างเงี้ย
เออแต่สไนมันหายไปไหนวะ
มันเก็บไปแล้วดิ
มีคนเพื่อนมันไง พี่มอนเทเทเท
อ่า <laughs> ไอ้ที่ทำไม
พี่มอนมีกล้องมา
มี มีจุดไว้ลงสไนแล้วเว้ย
ทำไมคนปีนมันไม่ได้อะไรเลยวะ
ได้เกียรติ
ในกระเป๋าดำไง
ได้เป่าดำแล้วก็ก่อสามบาท
เฮ้ย
ไปไป
สัมภาษณ์ต่อ
มีกล้องว่ามีกล้องว่า
มีมีมีกล้องอยู่นี่
อยากได้กล้อง
เฮ้ยมีกล้องอยู่อะไรไหมเนี่ย
ไง
พี่มันเอามาเลย
แป๊บนึงมาเลยเหรอเฮ้ยกระเป๋าเล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปซุ่มอยู่บนเขานะเก๋ป่ะ
เร็วซูม
เราเราจะพากสดอะไรเงี้ย
เราไปซุ่มอยู่บนเขาเดี๋ยว
โหย
สัมภาษณ์สด กล้อง
ซูมเนี้ย
ประเด็นคือกล้องไม่ได้รวย
พี่มันกล้องมัน
อะไรนะ
กล้องกล้อง
เอ้ยเราเอาโล่ไปปีนสักอันไปเดี๋ยวแม่งขึ้นไม่ได้ เผื่อเจอของดีแล้วขึ้นไม่ได้
ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันไม่เจอแล้วมันคงเจอแค่เซิร์ฟเดียว
มันไม่เจอแล้ว
เอ้ยลองลองลงซ้ำไหม
อย่าเลย
ก็สัมภาษณ์คุณเฟรมซอนะกำลังถือ
เบิร์นเบิร์นเบิร์น
โอ้โหอะไรวะคนขึ้นแม่งไม่ได้อะไรได้แค่นิดเดียว ไปไปไปดิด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 
ไอ้เอ้ยเอากล้องมาก่อนพี่มอนเอากล้องมา
หลุมตัวเปล่า
คอยให้ในเซิร์ฟ
ดับไว้ดับไว้
เมื่อกี้ใครเลือกเซิร์ฟวะ
ขอกล้องพี่เบน ไม่
เมื่อกี้ใครเลือกเซิร์ฟ
ไม่ครับ
ผมผม
ไปไปเลือกอีกรอบหนึ่งเผื่อจะเจอแจ็คพอต
โอ้ผมได้แค่รอบเดียว
เอ้ยมันมีเสมอละโชค
แม่เกิดเมื่อผมส่องไปหลังคาก่อนเลย
เอออ่าหาเซิร์ฟเร็ว
มันต้องเจอคนเยอะๆ
เที่ยงคืนแล้วผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย
<laughs> ขอไม่แตกก็พอ
โอ้ไม่ต่างกัน
เอ้ย
เออตัวเหนียวหมดแล้ว ไปเดือดเลยไหมสิบ
เดี๋ยวเร็ว
จะตื่นมานะโคตรร้อนอ่ะ
ห้าไหม สิบเจ็ดไป
สิบเจ็ดเอ้ยไม่
ร้อนนะ
แชมป์เลือกเซิร์ฟดิ
แล้วที่เจ็ดก็ที่เจ็ด
โอ้
ลงละ
ลงละ
โอ้แล้วจะสามสี่ เอ้ย สามโมงหนึ่งนี้ว่ะ ฮอลลีวูด เออ เล่นในทีวีก็แปลกเลย
มันได้ มันได้สตรีมทีสอง
เอ้ย ดี ที เอ เนี่ยว่ะ
วันนี้เล่นได้ดึกวันสุดท้ายละวันอาทิตย์ต้องเล่น
เอ วทีเล่นดึกไม่ได้เลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้สวัสดีครับผมจากรายการ Gamegakgak Channel ครับมาสัมภาษณ์ครับผม
เดือดไหม
ไม่เดือดไม่เดือดแต่มันมียิงกันอยู่อุ้ย snipe วะมี snipe ด้วยวะ
เนี่ย
โอเคน่าจะเดือดแล้วลงมายัง
เอามาดิเอากล้องมาดิ
แบบนึง
ขึ้นข่าววะ
สวัสดีครับที่คนงามคนสวยที่เป็นคนประเทศไหนคนไทยหรือ
เอ้า แชมป์เลขอะไรแชมป์อ๋อเลขสอง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฟรมเอาแชมป์เอ้ยเฟรมเอากล้องให้แชมป์หน่อย
วันนี้จะถ่ายรายการ
โอ้พี่สวัสดีครับพี่วันนี้ผมมาขอสัมภาษณ์ครับผม
โอ้ยถามจะเต็ม
ดับกล้องไว้
นี่จะมาสัมภาษณ์สดครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดับไว้
เอาแล้วคนถ่ายมันจะเอาอะไรดูอะเฟรมเสียสละแล้ว
ผมมาผมเป็นตากล้องไงแกเป็นคนสัมภาษณ์
ฮะ
แกเป็นคนสัมภาษณ์
อ่ะ อ่ะโอเคโอเค
ผมเป็นตากล้อง
เฮ้ยหินสอง
อะไรเหรอครับผมไม่มีของครับ
ไอ้
มีแต่
ผมมาสัมภาษณ์กัน
ผมมาสัมภาษณ์
ครับ
ผมมา
ครับ
ผมมาสัมภาษณ์ครับ
แชนแนลยูทูบ
ยิงยิงยิงเช็คได้เลยครับยิงเช็คได้เลย
ครับครับ ขึ้นเขาครับขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก่อน
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ ไปไปไป เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
โอเคโอเค
อย่าต่อยนะไม่มีแบนเดย์
รับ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  พวกผมมาถ่ายรายการกัน
ไปไปขึ้นเขา
มาถ่ายรายการกันเนี่ย
รอได้มิดเพิ่มคนหนึ่งละ
มาถ่ายรายการกันมาถ่ายรายการ
โหตู้ตึมเลยเฮ้ยโอ้สไนด์ป่ะน่ะก่อเฟรมส่องบนเขาดิ
เนี่ย สัง สังคมเรามันโหดร้าย อะไรนะครับ
มามา
โอ้โหคนคนถ่ายคลิป
ขอเข้าแคนเหรอ
คนถ่ายคลิปไม่มีคนถ่ายคลิปไม่มีกล้องไอ้บ้า สักคน
เอาไปตั้งมา
เฮ้ยเร็วๆขอขอ drop กล้องหน่อยอยากเห็นอยากเห็นทิวทัศน์เร็วๆเร็วๆ drop มาสัก
เออมันโจรภูเขากันนี่ว่า
เร็ว drop กล้องมา
โหกระโดดลงเป็นลิงเลยอะ
drop กล้องมาคนนึงเร็วๆ drop กล้องมา
ยืมก่อน
อะไรครับจะเข้า
ยืมดูก่อนมัน
เอาคนเก็บกล้องได้ไม่ใช้กล้อง
แคนเหรอครับ
what the fuck
ลงก่อนครับลงก่อนครับแต่ไม่ปลอดภัยครับต้องเข้าในรู
หลบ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 เดี๋ยวโดน snipe สอยครับผม
พี่ธนาพอจะว่างให้สัมภาษณ์ไหมพี่
ใครอยากให้สัมภาษณ์เดี๋ยวผมเดินเข้าไปสัมภาษณ์แบบหน้าด้านๆเลยฮะ drop มาเฟรมเร็ว drop
พี่บอกแล้วพี่
drop มา
ได้ได้ได้
เอากล้องก็มีมีเหมือนกันครับยากจนครับ
เออ เออคนชื่ออะไรครับ
พี่พี่ชื่ออะไรเหรอครับพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
drop กล้องมาสักคนเร็วๆขอร้องเร็ว
พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ยืมดูก่อนไม่ได้นะ
เออจะใช้เนี่ยเร็วๆขอขอ
เออ
drop มา drop มา drop มา
เออเออ
ไอ้เขิน
ผมมาถ่ายรายการกันอย่ามาฆ่าพวกผม เฮ้ยขอยืมกล้องไปขอยืมกล้องเร็วๆๆ drop drop มา drop มา เมื่อกี้มันเห็นเมื่อกี้มันเห็นแวบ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 ฟ้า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 เลยอะ
แปดห้าลงมันโอ้โหเว้ย
โอ้ยเราเราเราอ้อมไปหินนู้นดิ
สัมภาษณ์สดครับ
จะไปลง channel ยูทูบครับฝาก
อ๋อฝากฝากช่องไปกด subscribe ด้วยครับ
โอเค ไปพิมพ์ channel YouTube ดิ
พี่มอน พิมพ์ช่องเขาที่ที่ ในตี้อ่ะ
ทำไมวะ
เขาบอกว่าช่องอะไร พิมพ์พิมพ์ในตี้พิมพ์ในตี้พิมพ์ในตี้
ช่อง Gamegakgak Channel ครับผม นี่เลยครับพิมพ์ตาม YouTube เลยครับจะเจอประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน Subscribe
เฮ้ยเฮ้ยพี่มอนยืมกล้องหน่อยพี่มอนยืม
อุ้ยดูแปดห้าดิ
มามัน
อุ้ยแปดห้าทนาย
กล้องหน่อยพี่มอน
โอ้โหแปดห้าแปดห้า
ทนาย
พี่มอนขึ้นเขาก่อน
เหม็นทนาย
พี่มอนจับกล้องมา
ไปไปไปแปดห้าแปดห้าเราจะอ้อมไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์
ผมเหม็นทนายทนายพี่มอนผมเหม็นทนายพี่
อยู่ไหน drop มาดิ
นู่นทนายอยู่นู่น
โอ้โห
drop มา drop มามองไม่เห็น
นี่ไง military military
อะไรอยู่นู่นน่ะ
ไปไปไป run run run
ผมเหม็นทนายแล้ว
นู่นไงทนายอยู่นู่น
วิ่ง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 เราจะไป เราจะไปสัมภาษณ์สไนกัน
กูเจอทนายแล้ว
ชื่อช่อง ไง
channel YouTube channel YouTube
ชื่อช่อง YouTube อะ เออ
มดเลยเหี้ยไปมดเลย
แล้วแต่เข้าได้ไม่เข้าได้ subscribe ด้วยกดไลค์คลิปด้วย
ถามจ่าเลย
ทำไมวะ เฮ้ยมันนี่มันนี่นั่นน่ะสไนอยู่ไหนวะ
นู่นบ้านบ้านสาลาย
โอ้ยไม่มีอันนี้เว้ยเอาเอาเอากล้องส่องหลังไกลมาดิเร็วๆสักคนอะ
เออบ้านสาลาย
มันขอดูก่อนขอดูก่อน
เอ้ย
โอ้โห
อาจารย์เป็นปืนตะปูป่ะปืนตะปูอะ
มีเทลลี่ทุกคนเลยวะ
วิ่งไปใหญ่เลย อยู่บ้านตะปิงเอ้ยอยู่บ้านตู้เย็นอะ
เฟรม เฟรมเอากล้องมายืมหน่อยเร็วเอากล้องมายืมหน่อย
ปืนตะปูอยู่บ้านตู้
เอาไปเอาไป
drop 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 เราต้องเราต้องแบ่งกันใช้มีสองอัน
มาดิ
อะไรวะมาสัมภาษณ์ไม่มีกล้องนั้น
อะไรก็กล้องพี่อยู่กับแชมป์เนี่ย
นักสัมภาษณ์ต้องใช้ไมค์พอโห
อุ้ย โห
เยอะว่ะ
พอดีพี่รถเป็นเทนว่างให้สัมภาษณ์นะครับ
เยอะขนาดนี้ไปเตะบอลไหม
ไหนครับเราจะมาหาสไนครับว่าสไนอยู่ไหน
ตอนนี้ฝั่งรถเบนเทนได้ถมเข้าไป
เออ
เฮ้ยเห็นสไนแล้วเห็นสไนแล้วเอากระเป๋า
แล้วนะครับผม
adventure อะกระเป๋า adventure
ดูมั่งขอดู
เห็นแล้วนั่นไงนั่นไง ดี ที เอ ดี ที เอ
ขอดูมั่ง
ดี ที เอ
พี่มันดูมั่ง
ดี ที เอ เว้ย
ขอแชมป์มาอยู่ติดกับแชมป์อะขอแชมป์ก่อนไปเลย
อ่า
ไอ้เหี้ย
ว้าวว้าวว้าวมันมันอะไรกันเนี่ย
โอ้ย
บ้านสองชั้นเติม
โอ้
ผมมาสัมภาษณ์ครับมาถ่ายรายการ
พี่พี่แกอะไรครับเนี่ยพี่แปดห้า โอ้แกพี่เยอะมาก
เจอสไลด์สองตัวเลย
เออสไนสองตัว
เจอสไลด์สองตัวเลย
ได้
ใช่ใช่สไนสองตัว
ยิงไม่ได้อย่าติดก๊อกมาก
ไหนวะ
โอ้
แปดห้าเดือนสัตว์เลย
โอ้ เพราะพี่ยิงโหดกันจัง
เออเรามานอนหมอบด้วยกันครับ เวลาตายก็ตายหมดนี่แหละหมอบที่เดียวกันโอ้โห
โอ้ โหป้าเข็งก็มา
แก๊งมาวิน
พี่มันดูมั้งเลยอยากเห็นทนาย
อ๋ออ๋อ
ทนายมันอยู่ไหน
สไนไว้เนี่ยเดี๋ยวขอดู
มันบอกว่าวิ่งไอ้วิ่งไปหาทนาย
อู้
นี่ตามมาผมนำตามตามตาม
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเราขอดู
ตามกลับไปตามกลับไป
ทนายอยู่ไหน
ลุยลุยลุย
เราไม่โดนยิงเหรอเราวิ่งไปแล้วเราก็โดนยิงดิวิ่งไปก็โดนยิงดิ
เออ
เราต้องนอนอยู่ตรงนี้แหละพี่เขาไม่ยิงหรอกพี่เขาใจดี พี่แกนี้พี่เขาใจดีเขาไม่ยิงเรา
โอ้มันเล็งแล้วมันเล็งเราเฮ้ยมันเล็งเรา
โอ้ย
อู้อู้อู้มันเล็งเรา
ยิงเลย
เฮ้ยอะไรเล็งเราอะไรเล็งเรา
ไอ้เหี้ย
โอ้ยยิงกู
โอ้ยโอ้ย
อะไรยิงกู
เฮ้ยผมมาถ่าย
อะไรยิงกูไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รายการ
อะไรยิงกู เลือดเหลือขาเลยอะเลือดเหลือเข้าเลยอะ
ตามมึงอะ มืดละ
เลือดเหลือเข้าเอง
มืดละ
อะไรวะมาถ่ายรายการ
โอ้โหผมจะมาถ่ายรายการนั้นหน่อยพี่มายิงผมทำไมเนี่ย
เหี้ยกูร่วงจุก ไอ้ไอ้
อู้
โอ้ย มันตาต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ยสองตัวเลย
การถ่ายรายการก็ไม่สำเร็จนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้เลยครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์